สวัสดีครับนี่คือรายการเสือใหญ่ IT News นะครับ ประจำวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หรือเปล่า ใช่ใช่ใช่ในรอบของเที่ยงคืนนะครับ ไม่เคยพูดเวลาได้เป๊ะสักที อ้าววันนี้ ห้าสิบ ข่าวเต็มอิ่มกันเลยนะครับ สุดๆไปเลย หลังจากที่มีงานประดังเข้ามาเต็มไปหมดเลย แต่แปลกนะวันนี้ไม่มีภาพบรรยากาศงานมือถือที่ซีคอนเลยถ้าทางจะกล่อยนะ เพราะรู้สึกเจมาร์ทเจ้าเดียวนี่เป็นคนจัด แต่เช้าวันเนี้ยงานคอมมาร์ทที่ศูนย์ชาติสิริกิติ์มันแน่ เดี๋ยววันเดี๋ยววันต่อมาเนี่ยข่าวไหลกันกระจุยจะว่าแต่เมืองเมืองไทยเลยครับ เมืองนอกนี่ก็ข่าวอัปเดตเยอะพอตัว ก็อย่างวันนี้ก็คงมีบริษัทโนเกียมาเปิดตัวมือถือ ที่จะขายทั่วโลกดันมาเปิดในไทย แต่ก็แน่นอนครับสเปคห่วยอะ <laughs> ไม่ต้องสนใจ อ่ะไปไปข่าวแรกเลยดีกว่า Microsoft นะครับเตรียมเตรียมเปิดตัว Windows Phone Apollo วันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้ ความจริงข่าวนี้ก็พูดไม่ถูกนะ ก็คือเป็นการเปิดตัวมือถือ ระบบปฏิบัติการ Windows Phone ตัวใหม่นะครับ วันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะเจอกัน ก็กว่าจะรู้เมืองไทยกว่าจะรู้ว่า ยี่สิบเอ็ด นะครับ เพราะเช้าพอดี ตามมาด้วยที่ชาร์จนะครับ iPhone แบบไร้สาย Prosolu นะครับ Wireless Charger นะครับ ใช้เวลาการชาร์จ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ชาร์จได้ทั้ง iPhone สี่ เอส แล้วก็ iPhone สี่ เชื่อมต่อผ่าน Wireless สุดท้ายก็เสียบสายอยู่ดีแหละ ตามมาด้วย เอ ที แอนด์ ที นะครับ เปิดตัวสมาร์ทโฟน แอล ที อี ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมรุ่น Samsung Galaxy X Exhilarate นะครับ โอ้ เรียกยาก สามารถรีไซเคิลได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะปกติมันรีไซเคิลได้ไม่หมดเลยนะเพิ่งรู้ ถ้าอยากรีไซเคิลได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เอาไปขายมือสอง เป็นเอ่อตัวนี้เป็น Super AMOLED จอ สี่ นิ้วนะครับ Dual Core หนึ่งจุดสอง กิกนะครับ กล้อง ห้า ล้าน กล้องหน้า หนึ่งจุดสาม ล้านนะครับ ใช้ Android สองจุดสาม ราคาแค่ ห้าสิบ เหรียญแต่ติดสัญญาท่า สอง ปีนะครับ ขาย สิบ มิถุนายนนี้ ตามมาด้วย แอล จี โชว์ต้นแบบมือถือรุ่นถัดไปนะครับ จะใช้หน้าจอแบบ H แบบ เอ เอช ไอ พี เอส นะครับ พร้อมเทคโนโลยี เอช ดี ที ซี เอ่อ ที วี นะครับ ที่มีคุณภาพระดับภาพยนตร์มาไว้ในมือถือเป็นครั้งแรกนะครับ พูดง่ายๆคือจอใหญ่แหละ ก็คือจอมันกว้าง ห้า นิ้วนะครับ มีความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ อ่า หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ อัตราส่วน สิบหกต่อเก้า ก็คือเป็นไซส์ดูดูทีวี เอ้ย ดูดูหนังโรง แล้วก็มีเทคโนโลยี เอช ดี ที วี นะครับ เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นชื่อรุ่นอะไร สเปคเป็นยังไงบ้าง แต่จอเนี่ยหลุดมาแล้ว ตามมาด้วยข่าวต่อมา Galaxy Nexus เรือธงของ Google ถูกหั่นราคาต้อนรับน้องใหม่อย่าง Galaxy เอส สาม นะครับ ตอนนี้เหลือฮะเหลือเหรียญเดียว เหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เหรียญ ยังไงยังไงทำไมขายถูกขนาดนั้น ขายค่าขนส่งเหรอ ตามมาด้วย วิดีโอ ตัวเต็มของ Nintendo อี สาม นะครับ ในงาน อี สาม ที่ได้เปิดตัว Wii U Nintendo Land แล้วก็ Weverse นะครับ แล้วก็ Angry Birds ออกด่านใหม่ Utopia ขนมแห่ง ดาวแห่งขนมหวานนะครับ ของโปรดเจ้าหมูอ้วน ในนี้ก็มี spoil อีกเออในนี้มันหลุดมาก่อนสิบด่าน แล้วก็มี spoil มาว่าอยากจะมีอีกสามเอ่ออีกยี่สิบด่านต่อไปรวมเป็นสามสิบด่านนะครับสามสิบด่านย่อย ไอคลิป iPhone เอ่อ Galaxy สาม กับ iPhone สี่ เอส นี่มันคนเขาเบื่อแล้วนะ ตามมาด้วย AirTime นะครับ เชื่อมต่อแอป Facebook และ YouTube สู่วิดีโอแบบน่าสนทนาแบบเต็มๆนะครับ อ๋อแต่เป็นโปรแกรมนะ เป็นอ่า เป็น AirTime เล่นได้ที่เว็บไซต์ airtime ดอท คอม เดี๋ยวขอดูหน่อย อยากรู้อยากรู้ วันนี้เน็ตอืดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนตก ผมว่าผมต้องเช็คสายอินเทอร์เน็ตใหม่แล้วมั้งเนี่ย ชาร์จได้โล่มากเลยอ่ะ อ่ะไปดูข่าวต่อไปก่อน รอมาโหลด วันนี้มีการเปิดตัวโนเกียนะครับ ระดับโลกที่เมืองไทย นะครับ ความจริงผมเองก็ไม่ชอบให้มาเปิดเท่าไหร่นะ เพราะว่ารุ่นที่ออกมาคือโนเกีย Asha แบบทัชสกรีน พูดง่ายๆคือ Asha ราคาเดิมมาแหละ แต่ว่าเพิ่มฟีเจอร์ทัชสกรีนเข้ามา แต่ปกติมันเอ่อปุ่มกดเหรอ ทัชสกรีน คือจะบอกว่าเครื่องมันห่วยมากเลย เครื่องมันหน่วงอะ ราคาก็แพงแพง สามสี่พัน ไปซื้อ Android ดีกว่าเลย ก็มี Asha สามศูนย์ห้า Asha สามศูนย์หก Asha สามหนึ่งหนึ่ง นะครับ แล้วก็เห็นบอกว่า มือถือตระกูล Asha เนี่ย จำนวน สิบ รุ่นเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบ ประเทศทั่วโลกเนี่ยเคยจำหน่ายไปแล้ว ก็นะ อ๋อ แต่ก็ไม่ได้สเปคขี้เหร่อะไรเป็นมือถือ สามจุดห้า จี นะครับ แล้วก็ความเร็ว หนึ่ง กิก แล้วก็มี Asha สามศูนย์หก โนเกียซิมเดียวรองรับ Wi-Fi ราคาถูกสุดของโนเกีย แต่ไม่บอกราคาเนอะ สาเหตุที่เขามาเปิดเมืองไทยก็ง่ายๆครับ เข้าออกสะดวก แล้วก็เมืองไทยเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ บรรยากาศพร้อม อ่ะ เข้าไม่ได้ ไปไปข่าวต่อไป นี่ Final Fantasy หรือเปล่า ไม่ใช่ เออใช่ อ่า โอเค Square Enix โชว์พลัง Luminous นะครับ Engine กับภาพยนตร์ตัวอย่าง Final Fantasy ความยาวกับ สี่ นาทีนะครับ ใครอยากดูก็ไปหาดูกันเอาเองนะครับ ตอนนี้ search Google กด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไป ผมว่าน่าจะเจอนะ อันนี้นี่ Airtime เจอแล้ว ไหนลองดูสิ โอ้ยช้าว่ะ อ่า Final Fantasy อี สาม สองพันสิบสอง ไม่ใช่ Epic แล้วก็กดเครื่องมือเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็กด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา อ้าวนี่ไม่ใช่
Ships destroyed.
โฆษณาอ่ะ ภาคนี้หรือเปล่า ภาคสิบห้า มาแค่เนี้ย งั้นอย่าดูเลย อ่ะเร็วๆอ่านข่าวรอแล้วกันนะ ตามมาด้วย โนเกีย อาชา สามหนึ่งหนึ่ง โทรศัพท์มือถือจอสัมผัสกล้อง สามจุดห้า สามจุดสอง ล้านนะครับ เล่น WhatsApp และ Angry Bird ได้สบาย สบาย <laughs> เพราะ ซี พี ยู มันหนึ่งกิกนะครับ ราคา เก้าสิบสอง ยูโร หรือประมาณ สามพันหกร้อยแปดสิบ บาท ตามมาด้วย โนเกีย อาชา ห้าศูนย์สอง มือถือ สอง ซิมนะครับ สลับซิมได้ง่ายด้วย Easy Swap ในราคา สองพันห้าร้อยยี่สิบ บาท อันนี้ราคายูโรอยู่นะ ราคาทางการเมืองไทยอยู่เราประกาศที หรือราคาประมาณ สิบสาม ยูโรนะครับ มีกล้อง สอง ล้านเอง แต่แถมเกมให้ สี่สิบ เกมเนี่ย แล้วก็ โนเกีย อาชา สามศูนย์หก มือถือซิมเดียวรองรับ Wi-Fi ราคาถูกสุดของ โนเกีย สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท หรือประมาณ หกสิบแปด ยูโรนะครับ แล้วก็พบโปรโมชั่น โตชิบ้าโน้ตบุ๊กได้ที่งาน Commart Next Gen สองพันสิบสอง เป็นการโละโน้ตบุ๊กเก่านะครับ เพื่อเตรียมจะขายโน้ตบุ๊กใหม่ มี โตชิบ้ารุ่น เอ็น บี ห้าสองศูนย์ หนึ่งศูนย์หกเจ็ด ที นะครับ บี ที จี ที เอ็น ที คิว ที โอ้ย หลายทีจัง มาพร้อมพลังเสียงชั้นเยี่ยมนะครับ จาก Herman Kardon นะครับ ใครวะ ไม่รู้จัก สเปค Atom เอ็น สองแปดศูนย์ศูนย์ นะครับ Windows Starter RAM สอง กิก ฮาร์ดดิสก์ สามร้อยยี่สิบ กิก ลำโพง Herman Kardon นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรี Toshiba External ดี วี ดี มูลค่า หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ พอดีมันเป็นเน็ตอะตอมนะ ได้ ดี วี ดี แล้วไม่มี แล้วก็มี soft case มูลค่า เก้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับ เป็นผมผมว่าขยับเงินอีกนิดนึงซื้อเป็นโน้ตบุ๊กดีๆ แรงๆ ไปเลยดีกว่า เอา Core ไอ สาม ไอ ห้า เจ็ด อะไรก็ว่านไป ตามมาด้วยข่าวขับเคลื่อนสู่อนาคตกับผลิตภัณฑ์หน่วยความจำเทคโนโลยีล่าสุดจากคิงตันนะครับ ก็รู้ๆกันอยู่ช่วงนี้เมมราคาถูกมาก ต้อนรับฟุตบอลยูโรกับ Samsung Camera Smart Euro Face พูดง่ายๆ ใช้กล้องเขาถ่ายถ่ายดูฟุตบอลโลกหรอมั้งนะ ก็จะมีรุ่น ดับเบิลยู ดี ห้าแปดศูนย์ เอฟ ดับเบิลยู ดี หนึ่งห้าศูนย์ เอฟ เอส ซี สองศูนย์ศูนย์ เอฟ F ย่อมาจาก Wi-Fi นะครับ หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ แล้วก็กล้องซัมเอ่อ Samsung สองหน้านะครับ ดี วี สามศูนย์ศูนย์ เอฟ เอ เอส เทงบ แปดพัน ล้านยกระดับเครือข่ายปรับปรุงคุณภาพให้ดีเพื่อลูกค้านะครับ ช่วงนี้ สามจี ล่มบ่อยฝนตกแล้วนะ ก็เข้าใจ ตามมาด้วย Acer นะครับ จัดโปรแรงนะครับ Aspire เอส ห้า Ultrabook ที เอ็ม ในงาน Commart Next Gen สองพันสิบสอง เช้านี้รู้กันนะครับ ก็มีอ่า Ultrabook ราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับ ส่วนใหญ่พวกนี้เป็นคอ คอ ไอ ห้า อ่าเป็น i Series Gen สอง นะครับ เพราะว่าเป็นรุ่น สองสี่หกเจ็ด เอ็ม นะครับ ส่วนโน้ตบุ๊กราคาสุดคุ้มนะครับ เขาแนะนำเป็นเอ่อ Aspire สี่เจ็ดห้าสอง จี นะครับ สองสี่ห้าสอง จี สอง เอ่อ เจ็ดห้า เอ็ม เอ็น เค เค โน้ตบุ๊ก สิบสี่ นิ้วนะครับ ซี พี ยู ไอ ห้า สองสี่ห้าศูนย์ นะครับ มีการ์ดจอด้วย หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม ของ GeForce นะครับ แรม ดี ดี อาร์ สาม สอง กิก แต่แนะนำถอดทิ้งแล้วก็ซื้อ สี่ กิก สอง ตัวมาใส่เลยดีกว่า ฮาร์ดดิสก์จุ เจ็ดร้อยห้าสิบ กิก นะครับ ราคาเพียง หมื่นแปดพันเก้าร้อย อันนี้น่าจะเป็นการโละทิ้งนะ เพราะมันเป็น Gen สอง พูดง่ายๆคือโน้ตบุ๊กของ Acer ตอนนี้มันมี Gen สอง ค้างสต็อกอยู่เยอะ แล้วเขากำลังจะเตรียมนำ Gen สาม เข้ามานะครับ Gen สาม ก็จะแพง แรกๆจะแพงหน่อย ข่าวต่อมานะครับ เอ่อ ASUS นะครับ ปลื้ม Transformer Pad Infinity Series และ Pad Phone คว้ารางวัล Golden Award จากงาน Computex สองพันสิบสอง Best Choice Award นะครับ ต้องบอกก่อนได้รางวัลนี้ไม่ใช่บอกว่าขายดีนะครับ แค่เขาช่วยโปรโมทให้อีกทีนึง ตามมาด้วยโนเกียเผยโฉม Asha Touch Phone นะครับ ที่บอกไปเมื่อกี้นี้ที่มาเปิดในประเทศไทย แล้วก็ข่าว Google เดินหน้าซื้อกิจการ Quick Office เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วนี้ประกาศทางการทาง Google เอ่อ Official บอกแล้ว เห็น Wii U อย่างนี้แน่นอนครับ เป็นใครไปไม่ได้นอกจากบริษัท Nintendo ที่เปิดตัวเกม Super Mario Bros. U นะครับ แล้วก็ตัวเครื่อง Wii U อธิบายว่าเครื่องเป็นอะไรยังไง แต่ยังไม่ได้บอกราคากับวันจำหน่ายนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีนึง แล้วก็มี Nintendo Land นะครับ สงสารโปรแกรมเมอร์จริงๆเลย แล้วก็นี่ภาพใน Mario ภาคใหม่น่าเล่นแฮะ เครื่อง Wii U นี่เหมือน Xbox เลยนะครับ ส่วนจอยนี่มันเหมือนอะไรอะเกมเกมเกียร์สมัยก่อน เขาบอกว่า Nintendo เปิดโผเกม Wii U เน้นเกม casual นะครับ ตามมาด้วยข่าว Neolution นะครับนำคณะสื่อไทยเยี่ยมชมโรงงาน เอฟ เอส พี นะครับ Factory at Shenzhen นะครับ Shenzhen หรือเปล่า หรือเสียงเชิญ <laughs> บริษัทอะไรไม่รู้เลย ต่อมา TrueMove H นะครับ เปิดจอง เอช ที ซี วัน เอส นะครับ ตัวล่าสุด S สิงคโปร์นะ สมาร์ทโฟนแนวรุ่นล่าสุดนะครับแถม Bluetooth Speaker มูลค่า สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เอามาทำอะไร เอามาฟังเพลงแล้วมั้งนะ ตามมาด้วย TrueMove H จัดรายการ The Voice เสียงจริงตัวจริงนะครับ I want you ติดตามได้ที่ไหนเอ่ย อยากรู้เหมือนกันว่าให้ทำอะไร คงเกี่ยวกับร้องเพลงอะไรมั้ง รายการ The Voice เป็นรายการประกวดร้องเพลงนะครับต้นกำเนิดจากฮอลแลนด์โด่งดังออกอากาศไปแล้วสี่สิบประเทศ แล้วก็ โดยโค้ชแต่ละคนจะให้คัดเลือกผู้แข่งขันเข้าทีมตัวเองแล้วก็ให้ปรึกษา ก็ก็เหมือนกับ ไอ้ที่ประกวดที่เด็กร้องเพลงนี่ ต่อมาเป็นแนะนำแอปนะครับเกาะติดทุกสถานการณ์เคลื่อนไหวยูโร สองพันสิบสอง โดยแอป Official Alpha Euro สองพันสิบสอง นะครับ ดูซิมีบนไหนบ้างเห็นเขาก่อนบอกมี iPhone อ่า ตอนนี้มีทั้ง iPhone และ Android แล้วนะครับ เข้าไปโหลดใน Play Store หรือ App Store ได้เลย ตามมาด้วยนี่มาแล้วตัวจริงเสียงจริง ไอ้ที่ลือกันนักกันหนาว่ามันเป็นเป็นอะไรนะ เป็นเจลลี่บีนอะไรของมันน่ะ มือมาแล้วมือถือแท็บเล็ต เจ็ด นิ้วพลัง quad core ราคาต่ำกว่า สองร้อย เหรียญนะครับ ของ S เอ่อชื่อรุ่น Acer Iconia Tab เอ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ซี พี ยู เป็น Quad Core Tegra สาม นะครับ มาอวดเปยว่านี่คือเป็นแท็บเล็ต Low End ของ Acer โดยตั้งใจว่าราคาจะต่ำกว่า สองร้อย เหรียญแน่นอนเพื่อมาสู้กับ Ame เอ่ออะไรนะ Amazon Kindle Fire ตามด้วย เอ เอส เอาใจคอบอลยูโรให้ลูกค้า Serenade นะครับ ซื้อกล่อง จี เอ็ม เอ็ม แซด ในราคาพิเศษนะครับ ราคาเหลือเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท จากปกติ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ไม่ลดสิเราจะลดไปเพื่ออะไร <laughs> ตามมาด้วย เอช ที ซี นะครับ Sensation ไทยได้รับอัปเกรดเป็น Android สี่จุดศูนย์ แล้ว ไม่รู้ว่าจะอืดหรือเปล่านะ ตามด้วย ดี แท็ก ส่งมอบ Samsung Galaxy เอส สาม เตรียมพาลูกค้า ยี่สิบ ท่านไปเที่ยวเกาหลี แล้วก็โนเกียเปิดสมาร์ทโฟนที่เมื่อกี้บอกนะอ่าอันนี้สรุปสั้นๆเลยง่ายๆ เป็นอาชาสามรุ่นนะครับ มีอาชาสามศูนย์ห้า สามศูนย์หก แล้วก็ สามหนึ่งหนึ่ง ตามมาด้วย ไลน์ อัปเดต สองจุดสี่จุดศูนย์ นะครับ มันอัพตั้งหลายวันแล้วนี่อัพทั้ง iPhone และ Android นะครับ มีฟีเจอร์ใหม่เปลี่ยนตำแหน่งปุ่มให้มันดูง่ายขึ้นนะครับ ตามมาด้วยคอนเซ็ปต์ iOS หก อันนี้น่าสนใจมาก เว็บต่างประเทศก็มาเดากันว่า iOS หก น่าจะมีอะไรใหม่มาก ใหม่บ้างจากที่เคยหลุดมาแล้ว ก็อ่านไม่ออกอ่ะ อ๋อ ปุ่ม control แบบใหม่ เดี๋ยวค่อยดูกันนะนะ ผมว่าให้มันออกทางการวันที่ สิบเอ็ด ดีกว่านะ อ่านไปลบสมองเปล่าๆ ข่าวต่อมา Qualcomm นะครับ โชว์ Mirasol นะครับ รุ่นต้นแบบอีก สอง ขนาด สี่จุดสาม นิ้วและ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ น่าจะเป็นชิปนะ ชิปที่อยู่ใน อ่า พวก แท็บเล็ต อ่าเขาบอกเขากำลังทำเครื่องอ่าน อีบุ๊กจอ ห้าจุดเจ็ด นิ้วอยู่ เล็กไปไหมอ่ะ มันเหมือน Galaxy Note เลยนะ ความละเอียด เอ็กซ์ จี เอ เท่าไหร่เราไม่บอกแล้ว เอาเป็นบอกเป็นตัวเลขสิ บอกอย่างนี้ไม่รู้จัก ในงาน Display Week สองพันสิบสอง นะครับ ช่วงวันที่ สามถึงแปด มิถุนายน อ่ะ ก็จะหมดแล้วนี่ มันวันนี้วันที่ เจ็ด แล้วอะ Qualcomm เปิดหน้าจอ Mirasol นะครับ รุ่นแบบใหม่ สอง รุ่น เอ่อ สองขนาดนะครับ สี่จุดสาม นิ้วกับ หนึ่งจุดห้า นิ้ว หนึ่งจุดห้า ไปทำอะไร โดย สี่จุดสาม นิ้วจะมีความละเอียดถึง เก้าร้อยหกสิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ โอ้ ความหนาแน่น สามร้อยสี่สิบสาม พี พี ไอ สำหรับใช้อุปกรณ์หลากหลายประเภททั้งขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วสำหรับใช้ทำนาฬิกา ข้อดีของมิลาโซนะครับยังเป็นเหมือนเดิมก็คือใช้พลังงานต่ำ พอคอมก็ยังสามารถใช้งานได้โดยไม่ต้องสนใจเรื่องแบตเตอรี่ แต่แลกกับอัตรา refresh หน้าจอที่ต่ำกว่าจอทั่วไปมากนะครับแล้ว อ่ะ หน้าสุดท้ายแล้ว จะหมดกันแล้ววันนี้มาเร็วไปเร็ว NVIDIA เริ่มจริงจังกับเกมมือถือนะครับ ขอจับมือ Nyko นะครับทำเกม controller เพื่อ Tegra Tablet โดยเฉพาะ โอ้ มันเหมือน Wii มากเลย ตอนแรกนึกว่าจอย Wii โดยเกม controller ใช้ชื่อว่า Play Pro นะครับ แล้วก็เอาไปใช้กับแท็บเล็ตพลัง Tegra นะครับ ปุ่มกดก็จะเป็น A B X Y นะครับ โดยยังพัฒนาโปรแกรมชื่อว่า Playground นะครับ เพื่อ remap บนปุ่ม Playpad นะครับ ให้กับการควบคุมเกมต่างๆ เดี๋ยวรอดูกันต่อไป แน่นอนเห็น Wii U อย่างนี้ก็เป็นการเปิดตัวเกมของทาง Nintendo อีกแล้วนะครับ ในงาน อี สาม นะครับ Nintendo ประกาศชัด Wii U ออกไปปีนี้พร้อม Nintendo Land นะครับ โอ้ เริ่มพร้อมแล้วสิ อยากรู้ราคา ราคาคงรู้กันช่วงใกล้ๆนั่นนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีว่าเลื่อนไหม แล้วก็มีวิดีโอแนะนำ Nokia Asha นะครับ หลากหลายรุ่น โอ้ สเปคบอกละเอียดยิบเลย มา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 อ่านสเปคกัน Nokia Asha สามศูนย์ห้า นะครับ และ สามศูนย์หก มีสเปคเหมือนกันนะครับ ก็คือจอสัมผัสแบบอ่า resistive นะครับ resistive คืออะไรวะ จิ้มทีเดียวนะ ไม่ไม่ได้ multi ใช่ไหม ความละเอียด สี่ร้อยคูณสองร้อยสี่สิบ นะครับ ซี พี ยู หนึ่ง กิก ใช้ระบบ จี เอส เอ็ม ความถี่ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ อ่า ใครใช้ ดี แท็ก กับ TrueMove H ก็แห้วแดกไป แต่ เอ เอส ก็เฮลั่นนะครับ หน่วยความจำ หกสิบสี่ เมก ไม่ใช่กิกเหรอ อู้ เมกเองเหรอนึกว่ากิก น้อยมาก ใส่เพลงยังไม่ได้เลย แต่ใส่ micro SD สูงสุดได้ สามสิบสอง กิกนะครับ เดี๋ยวนี้เมม สามสิบสอง กิก ราคาแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทเอง เอ้ย ไม่ใช่ดิ เก้าร้อย เก้าร้อย นั่นเป็นคลาสสี่ เก้าร้อย ถ้าคลาสสิบ หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็เขาบอกแถมเกม อี เอ ถึง สี่สิบ เกมนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นแค่ trailer หรือเปล่านะ กลัวมันไม่ใช่เกมเต็มอะสิ ตามมาด้วยกล้อง สองล้านนะครับ แล้วก็อีกรุ่นนะครับคือ Asha สามศูนย์ห้า นะครับ แล้วก็จะรองรับ สอง ซิมแบบ Easy Swap ส่วน Asha สามศูนย์หก นั้นก็จะรองรับแค่ซิมเดียว เอ้ยเดี๋ยวก่อน อันนี้คือรุ่นเมื่อกี้จะบอก อ่า โอเค โอเค อันนี้คือคือต่อท้ายเมื่อกี้ลืมดูโทษทีครับ อ่านผิด ตามมาด้วย Asha สามหนึ่งหนึ่ง นะครับ ตัวชูโรงของ Nokia Asha นะครับ น่าจะเป็นตัวท็อปสุดของเขาอะนะ เออเดี๋ยว สเปคเหมือนเมื่อกี้เลยวะ จอ สาม นิ้วเท่ากัน ความละเอียดเป็นเอ่อ capacitive เอ้ยอยู่กันนะ resistive กับ capacitive คืออะไร capacitive นี่เอาเล็บจิกใช่ไหม ความละเอียด สี่ร้อยคูณสองร้อยสี่สิบ พิกเซลนะครับ ซี พี ยู หนึ่ง กิก ใช้ระบบ สาม จี เอช เอส พี ดี เอ เจ็ดจุดสอง เมก เอาง่ายๆคือ สาม จี แรงกว่าเมื่อกี้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ไม่มี สาม จี อันนี้มี สาม จี เออ แล้วก็หน่วยความจำ สองร้อยห้าสิบหก เมกนะครับ รองรับ micro เอส ดี ได้สูงสุด สามสิบสอง กิกเหมือนกัน แล้วก็มี อี เอ เกม สี่สิบ เกมนะครับ แล้วก็พิเศษมี Angry Birds สิบห้า ด่านแรกรุ่นทดลองมาให้ติดตั้งในเก็บหัวและไอ้สี่สิบ เกมแถมมาให้เป็นเกม demo ทั้งนั้นเลย แล้วก็มีกล้อง สามจุดสอง ล้านนะครับ เมื่อกี้กล้องแค่ สอง ล้านเอง อีกสิ่งหนึ่งที่ในเอ่อไม่ได้พูดเลยก็คือ เอส สี่สิบ นะครับ รุ่นใหม่จะรองรับระบบสัมผัส แต่ไม่มีแป้นตัวเลข โดยหลักการทำงานคล้ายๆกับ MeeGo บนโนเกีย เอ็น เก้า นะครับ โดยขณะเครื่องล็อกอยู่นั้นสามารถปัดซ้ายขวาเพื่อให้หน้าจอหลักและปัดไปทางขวาเพื่อให้เมนูโทรศัพท์ หรือจะดูแจ้งเตือนก็สามารถเลื่อนลงมาดูได้ ราคาก็อย่างที่บอก อาชา สามศูนย์ห้า อยู่ที่ สองพันหกร้อย สามศูนย์หก อยู่ที่ สองพันแปดร้อย แล้วก็ สามสิบเอ็ด อาชา สามหนึ่งหนึ่ง อยู่ที่ สามพันสี่ร้อย นะครับ จำหน่ายประมาณเดือนมิถุนายนและกรกฎาคมนี้จะทยอยออกไปทีละประเทศ ตามมาด้วย NVIDIA นะครับ ร่วมกับนักพัฒนาเกมนะครับ เปิดตัวเกมพลังเทกาทีใหม่ ห้า เกมรวดลง เทกาโซนนะครับ น่าเล่นทุกเกม ผมไม่รู้ใช้แท็บ เจ็ดจุดเจ็ด จะเล่นได้ไหมเนี่ย ตามมาด้วยรีวิวโน้ตบุ๊กแน่นอนเห็นงี้ก็คือโน้ตบุ๊กของ Acer นะครับ แต่อยากจะรู้ว่าหัวมันบอกรุ่นอะไร ทรงสวยใช้งานดีสเปคหรูนะครับ หรูตรงไหน Acer เปิดตัวลายโน้ตบุ๊กบางเบาปี สองพันสิบสอง ในประเทศไทยรองจาก S ไอ เอส ห้า นะครับ เมื่อกี้เห็นเป็นคือ S ไอ เอส ห้า โดยสเปคก็คือเป็น Core ไอ ห้า สามสามหนึ่งเจ็ด ยู นะครับ แล้วก็มีอีกตัวก็เป็น Core ไอ เจ็ด สามห้าหนึ่งเจ็ด ยู เหมือนกัน พร้อม จี พี ยู GeForce จี ที หกสี่ศูนย์ เอ็ม Hard Disk ห้าร้อย กิกนะครับ ได ดี วี ดี น้ำหนัก สามสอง กิโลกรัม ของผมก็ต่ำกว่านะ ต่อมายอดดาวน์โหลด ยอดดาวน์โหลด Angry Birds Space นะครับ ทะลุ หนึ่งร้อย ล้านครั้งแล้ว เตรียมเปิดเกมใหม่กลางเดือนนี้ ก็เกมกับเทนนิสที่เขาว่านะ ตามมาด้วยโนเกียยังครองเบอร์หนึ่งในไทย แปดศูนย์แปด Preview ยังไม่สมบูรณ์นัก ขายจริงประมาณ สอง กรกฎาคมนะครับ รอกันไปก่อน อ้าวอย่างนี้ก็ไม่ทันงานมือถือนั่นน่ะสิ แปลวหน้าแหกเลยครับ งานมือถือ Mobile International ยี่สิบแปด มิถุนายนถึงหนึ่งกรกฎาคม โนเกีย Preview มาไม่ทันนะจ๊ะ ตามมาด้วย อ่า อะไรอะ LinkedIn เหรอ ทำรหัสผ่านผู้ใช้หลุด หกจุดห้า ล้านบัญชี เปลี่ยนรหัสผ่านกันด่วนเร็ว LinkedIn จริงด้วย Link อ่า LinkedIn LinkedIn คือข่ายสังคมคนนำทำงานจำนวน หก เอ่อ คนทำงานจำนวน หกจุดห้า ล้านบัญชีหลุดไปโผล่บนเว็บแฮกเกอร์ของรัสเซียนะครับ โดยผู้ใช้รายหนึ่งรายหนึ่งได้รายงานว่ารหัสผ่านออกมาทดสอบแต่คำนวณ เอส เอ เอส เอช นะครับ รหัสผ่านตัวเองแบบไม่ใส่ เอส เอ แอล ที แล้วก็เจอ S A S H ชุดเดียวกันในรหัสผ่านที่หลุดออกมาทางนี้บอกว่าจะทำการตรวจสอบเรื่องนี้ระหว่างผู้ใช้ LinkedIn ทุกคนก็ควรไปเปลี่ยนรหัสผ่านกันโดยด่วน และใครที่ใช้รหัสผ่านกับเว็บไซต์อื่นก็ควรเปลี่ยนโดยทั้งหมด ไปเอาหน้าแหกเลยทีนี้ กูไม่เล่นแล้ว กลัว ข่าวต่อมา next Valis หรือเปล่า next Valley Z โน้ตบุ๊กจอ สิบสามจุดสาม นิ้วนะครับ จอเอ่อที่เบาที่สุดในโลกเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า กรัม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า กรัม เน็ตบุ๊กไม่เบาหรอ ล้อเล่น ก็นะไซส์นี้ก็เป็น ซี พี ยู Ivy Bridge เพราะ ซี พี ยู ระดับ ยี่สิบสอง นาโนเมตร มันกระจิ๋วหลิวประหยัดไฟแน่นอน รหัส ไอ ห้าสามสามหนึ่งเจ็ด ยู แล้วก็ ไอ เจ็ดสามห้าหนึ่งเจ็ด ยู นะครับ หน้าจอ สิบสามจุดสาม ความละเอียด หนึ่งพันหกร้อย คูณ เก้าร้อย นะครับ ไม่ระบุว่าเครื่องบางเท่าไหร่แต่จากสายตาไม่เกิน สิบห้า มิลลิเมตร หรือ หนึ่งจุดห้า เซนนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือบางเบาเพียงไม่ถึง หนึ่ง กิโลกรัม กรัมหนึ่งก็จะกิโลอยู่แล้วล่ะ โดยวัสดุเป็นลิเธียมแมกนีเซียมอลลอยนะครับ ที่เบาที่เบาเพียงครึ่งหนึ่งของอลูมิเนียมนะครับ และ สามในสี่ของแมกนีเซียมอลลอย ตอนนี้ เอ็น อี ซี ก็เคลมว่า Lavi Z นะครับ เป็นโน้ตบุ๊กจอ สิบสามจุดสาม นิ้วที่เบาที่สุดแล้วนะครับส่วนเรื่องราคาวางจำหน่ายรอดูอีกทีแต่คาดว่าจะแพงมหาโหดแน่นอน ทั้งหมดนี้คือรายการเสือใหญ่ ไอ ที News นะครับ ติดตามเทปย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ ที วี ดอท สี่ ที เค ดอท คอม นะครับ แล้วก็สามารถมากดไลค์ผ่าน Facebook ได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช หกสี่ ที เค ที วี เข้าผ่านหน้าเว็บ ที วี ดอท หกสี่ ที เค ดอท คอม ก็ได้นะ แล้วกดไลค์ตรงเมนูด้านขวาวันนี้ยังมี สี่สิบเอ็ด ไลค์เท่าเดิมนะครับ ส่วนที่เทปย้อนหลังนะครับ สามารถเข้าชมได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม ไหนไหนไหน ยูทูบ ดอท คอม
สวัสดีครับ
สแลช หกสี่ ที เค ที วี เช่นกันนะครับ จะมีเทปย้อนหลังแนะนำกด subscribe นะครับ พอผมอัพเทปยัสเทปล่าสุดนั้นก็จะมีเทปอัพเข้ามาอัปเดตทันทีไงวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมกันนะครับ แล้วก็ สิบสอง ชั่วโมงถัดไปก็อย่าลืมติดตามชมเสือใหญ่ ไอ ที News นะครับ ว่าจะมีอะไรอัปเดตมาใหม่นะครับ เออ ลืมเรื่องนี้ไปเลย แอร์ไทม์ ดอท คอม เนี่ยตกลงมันยังไงกันเนี่ย ค้างตึงกับเมื่อกี้นี้ ยังไงยังไงหากล้องใช้อยู่ โอเค ไม่เป็นไร ก็เป็นว่าเห็นโมเป็นเกี่ยวกับการใช้วิดีโอใช่ไหม แล้วก็คุยระหว่างกับเพื่อนกันอะไรประมาณนี้นะครับ น่าสนุกดี ลองเล่นกันดูขอบคุณมากที่ตามชมกันนะครับ และลืมอย่าลืมติดตามเสือใหญ่ ไอ ที News ในเทปต่อไปนะครับ ในเทปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ